สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าท่านผู้ชมนะครับเนาะ เช้าวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกทั้งคืนนะครับผมตอนนี้ก็ยังป่วยปลายอยู่ครับ แต่ว่าลิ่นๆบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวผ้า ครับไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับ ไปเบิ่งครับเพิ่นฟื้นหรือยังเนาะพี่น้องเนาะครับเพิ่นว่าจากนครพนมนะครับเนาะจะส่งให้ตองวดเลยบ่ต้องรอเนาะพี่น้องครับผมครับเพิ่นจะเด่นมาให้ หนึ่งตัวเหมือนเดิมเนาะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องกับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นครับเพิ่งหลุดนะครับทั้งปีเนาะครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับผมครับเอา ครับไปชมไปฟังน้ำกันเลยพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นว่าบ่ต้องรอนะครับเนาะ ครับ บ่ต้องรอเดี๋ยวลงให้ตองวดเลย นะครับบรรยากาศฝนตกพี่น้องครับมื้อนี้กับบ่ได้ไปวัดเนาะครับเนาะมื้ออื่นจังจะไปเดินทางเนาะพี่น้องไปวัดทำบุญวันเข้าพรรษา เนาะครับท่านผู้ชม กับบรรยากาศฝนตก เนาะครับมื้อนี้มื้อนี้ก็จะเดินทางครับนำรถ เข้าไปเคลมประกันเนาะครับเข้าไปจอดเนาะครับท่านผู้ชม ครับบรรยากาศฝนตกบ้านเรา เนาะครับผมตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง ครับ ตกได้ตกดีเนาะครับท่านผู้ชมนี่ครับยังไม่หยุดยังปล่อยๆมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องมื้ออื่นจึงจะไปวัดทำบุญเนาะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามื้อนี้จะเอารถเข้าไปเคลมประกันพี่น้องอาจจะจอดไว้เป็นอาทิตย์ เนาะครับท่านผู้ชมจังรอว่าจะเอารถตั้งใดใส่งานเนาะพี่น้องเนาะครับสู่กันต่อพี่น้องนะครับจากนครพนมเพิ่นว่า ครับเอา มาฟังมาชมน้ำกัน เอาเป็นจังใดเนาะครับเจลอตเตอรี่อ่ะ
จ้า
สวัสดีครับเฟื่อนละบอ นอก
หัวตะเฟื่อนแหม่
บ้าวเท่ากับหัวตะเฟื่อนท่านผู้ชมนะครับเนาะสู่กันต่อ
หัวตะเฟื่อน
เอฟ ซี สู่กันต่อเจลอตเตอรี่สู่บ่
ไว้บ่ได้ย่านเด้อค่ะ
อ่าทางนครพนมเพิ่นมาจังใด
เพิ่นกับก็ถามอยู่นี่มันคือว่าเขา มันก็หัวตะตกไปรอบนี้เนาะมันมาหลายรอบแล้วเนาะมันหัวกระตก
หัวตะเนาะอืมหัว อ่า
มันหัวตะตก
เนาะกับเขาทั้งปี
ร้อนกระโทษมากคือเก่าร้อนกระโทษมากคือเก่า
อ่าเกิดมาโมโหบ่ต้องรอ
บ่ต้องรอเลยเพิ่นวางสิให้มันข้ามไปงวดเดียวแล้วว่าซั่น
อ่า อ่า
ตัวเลยว่าเอ้ามาตัวใดโชนอีกโอ๊ยสะดอก
อ่ะเอาใดมาแล้ว
ได้มาแล้วกระศูนย์นี่เด้มันเป็นศูนย์นี่หลีได้ทั้งศูนย์นี่หลีทั้งห้าศูนย์พร้อม
อ่าศูนย์ ทั้งศูนย์ทั้งคนศูนย์ทั้งคนโมโห
ทั้งคนศูนย์ทั้งศูนย์กับมาอีก เอ้า
อ่า
แต่ว่าก็ขอโทษหลายๆมันกับหัวตะพาดงวดนี่ล่ะ
เลขวิ่งเพิ่นเนาะอืม
เลขวิ่งเพิ่นกับหัวตะพาดว่าเขาจักโต
อืมเอาพี่น้อง
แต่อันแต่เจ๊ก็เลยถามว่าเอ้างวดนี้มันเป็นอะไรกับศูนย์เก้าเหรอพี่ มันเว้นแค่งวดเดียวเท่านั้นละแย่ว่าสั้น
อืม คือว่าเพิ่นว่า จับบ่มาแค่งวดเดียวเท่านั้นศูนย์
เพิ่นว่าเพิ่นว่าแต่ว่า
อ่า เพิ่นทั้งบอกทั้งศูนย์พร้อมบ่
ทั้งเบาทั้งศูนย์ผู้รับกับศูนย์
เจ๊กับศูนย์เอาท่านผู้ชม
ศูนย์แล้วเนาะจนข่อยนอกเนาะบ่มีจักเสียเนาะ
เออเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เว้าตามความจริงเนาะ
ธรรมดาเลขเพิ่นอ่า
อันถือบ่ถือกะอย่าว่ากันเลื่อนผ่านกันไปเด้อ
อ่าเนาะครับเอาให้กำลังใจกันล่ะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าก็ เออก็ขอโทษหลายๆกับไผก็อยากถือทุกคนนั่นล่ะอืมจนเจ๊โมโหเลย
อืม อืม
แต่ว่าก็บ่ยอมแพ้ดอกเพราะว่าเขาเป็น
ฟื้นไป
ฮะ
ฟื้นแล้วมันบ่กัดยัง
ฟื้นแล้วก็หาคือเก่าตื่นขึ้นมาก็หาคือเก่าก็ยาหมดแล้วหมดไปเฮาหาเอาใหม่
ตาบ่าวบ่าวเฒ่าก็ยังข้อพับอยู่ท่านผู้ชม <laughs>
โอ้ยบ่าวเฒ่ามื้อคืน <laughs>
เอาเพิ่นให้มาแล้ว
มาแล้ว
ทั้งให้ทั้งทั้งศูนย์นำเพิ่นว่า
เพิ่งศูนย์นำเพิ่นว่า
เราเพิ่นว่าตัวใดก็
ให้มาวิ่งศูนย์ค่ะ
ครับ
มันก็มีเพิ่นก็จับคู่คือเก่าล่ะก็เป็นปกติของเพิ่นเนาะ
อ่า
จ้ะ
ก็มีศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดจ้ะ
โอ้
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเพิ่นเน้นศูนย์มาให้ต่องวดเลย
แต่ว่าก็ให้ก็ให้ เอฟ ซีพิจารณาเอาเพราะว่าเจ๊กับเจ๊กับวันคือกันวันนึงหันเนาะเพราะว่ามันมันมันลงมาได้จังไดจังสิแม่ค่ะ
อ่า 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 ครับ
มันบ่เข้าจักโตจนเจ๊นอกเนาะบ่เคยกินเลยกินให้มันนั่นไปเลยจ้ะ
อ่า <laughs> อ่าเอา
แบบว่ามันก็มีศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม
อ่า ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
เอาถึงโมโห
เทิงศูนย์เทิงหยังเนาะ
ถึง ถึงส่งมาให้แต่เศร้า
แต่ว่าเราก็ใจดีดิถือว่าถือเพิ่นก็เลยว่าเจ้เฮาก็ล่องเมืองเพิ่นวางสิมันก็หัวตะพาดงวดเดียวนี่ล่ะค่ะ
อืม เพิ่นก็ว่าสูตร เพิ่นก็สู่ต่อ
เพิ่นก็สู่ต่อเพิ่นก็ว่ามันก็หัวตาอันพาดงวดเดียวแต่ว่าถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะเจ้มันก็เป็นปกติเพิ่นก็สิคำนวณตลอดแม่นบ่ถือก็บ่เป็นหยังจังซี่แม่ค่ะ
อ่า ครับ เพิ่นก็ให้สูงวดเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็ให้ซุงวด
ก็ล่องพี่น้องนะครับก็ล่องเพราะว่าที่ผ่านมานี่ของเพิ่นนี่ เลขวิ่ง
บ่เคยพลาด
ยังไม่เคยหลุดทั้งปี
มันหัวตะพาด
นะครับเพิ่งงวดที่ผ่านมีมานี่แค่นั้น
ค่ะ
ของจากนครพนม
สวัสดีครับ มาสายผม
มาสากโม
บ่เป็นหยังมาช้าดีกว่าไม่มา
นี่มาไทยแล้วนะครับผม
หมดมัดมาสากโม
เลขลับนครพนมบ่
แมน
ค่ะ
แม่นจ้ะ
ครับ
โอ้ครับผม
แต่ว่ากาเลียตูนเทิงเจ้าของเทิง เอฟ ซี ที่เฮาเพราะว่าเฮากับมาเรื่อยๆเนาะก็ถือมาเรื่อยๆเนาะถึงบ่ถือตกกันกันยังเซ่อยู่ดิอันนี้มันมีจักโตแต่ว่าเจ๊กะขอโทษหลายๆแต่ว่าในใจจริงนี่มันเป็นของที่เฮามักอยู่แล้ว
อ่า ครับ อืม อ่า
แต่ว่าน้องเขาก็โทรมาตลอดเขาว่าเจมันมา
อืม
ศูนย์โอ้ยอยู่นี่ก็ศูนย์สะดอกก็เลยว่าจังซี่เพิ่นก็เลยจับคู่ให้นะคะเพิ่นก็จับศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
อืม อ่า เพิ่นว่าศูนย์จะบ่มาแค่งวดเดียวแค่นั้น
บ่มาแค่งวดเดียวแค่นั้นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเนาะ
เว้นแค่งวดเดียวโอ
จนพอเสียนั่นเนาะเมื่อวานนี่ฟังเลขหาก็มีอยู่มันก็บ่มีหาศูนย์นั่นล่ะรุ่นมาซั่นมันเป็นสาม
้ อืม เออ ศูนย์มีอยู่แต่ว่าศูนย์ไปอยู่ข้างหน้า
มันไปอยู่หลัก
แม่น
อ่า
หมื่นเอ้ยหลักพัน
หลักพันหลักพันอ่า
แต่ว่าเจก็ซอกคือกันเพราะว่าปกติมันสิเข้าหนึ่งหรือสองตัวแม่นบ่
แต่ว่า อืม
ครับ
ตั้งเดียวเข้าสามตัวแต่สลับทีมีครั้งแรกนี่นี่โดน
อืม อืม
ประกาศล่างมากมาสองหกศูนย์โอ้ไปแล้วไปอยู่ข้างหน้าแล้ว
แล้วเด้ อันแต่ว่าเจก็ถามอยู่เอ้ามันคือมาจังซี่ล่ะน้องว่าซั่น
อ่า
เอาไม่พี่เอาไม่มันพลาดแค่งวดเดียวเท่านั้นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า โอ้เพิ่นเพิ่น
จักสิแม่นบ่แม่นเพิ่นว่า
จ้ะ
อ่าเพิ่นก็รับประกันว่า
เมื่อวานนี่ก็เกิดเหตุการณ์เด้
เหตุการณ์หยัง
เจ้ลอตเตอรี่ไปบ้าน
อ่า
เมื่อวานเลขออก
เออ
ไปแป๊บหนึงขี่รถออกมา
เออ
ไฟไหม้เฮี้ยนไฟไหม้หิ้งพระ
เอา ไปใหม่ครับไปจุดไป
เอาบ่
เออ
จุดธูปไป
เออไปอีหลีเฮียนนครินทร์
อื
เจ้ลอตเตอรี่ขี่รถออกมาคราวเดียว
ม อืม
ยายโทรนำหาว่าไฟไหม้เฮี้ยนเพราะว่าจุดเอ่อธูปไหว้พระ
อืม
จุดเทียน
อืม
อืม
บัดนี้มันล่ามใส่อันนี้ บัดที่นี่คันมันเกิดเหตุอยู่เฮี้ยนหลังนั้นมันสิเป็นเลขสี่สามกับห้าสาม
อืม อืม
โอ้
ปีเกิดผม
โอ
โอ
ปีเกิดผ้ม้
ย
อืม
ฮู้ว่าตัวใดสองห้าสี่สาม
โอ้
โอ้ยเนาะ
อืม
อืมคันเกิดอยู่เหตุอยู่อะสามตัวเลย
อืม อืม
สองห้าสี่สาม
เอาเดี๋ยวเบา
แต่ว่าเลขเลขวิ่งอันนี้ไม่เบาเถาเลขวิ่งมาจากเมืองจีนเนี่ยเขาบอกเด่นสามดิ
อ่าเพิ่นเด่นสามเนาะเพิ่นก็ย้ำให้เลยว่าสาม
เด่นสามตัวเดียว
ครับ
อืม
แต่เฮาก็บ่ได้สนใจปานใดเพราะว่าก็คิดว่าสิเป็นสามตัวสามเก้าสี่เนาะ
อืม อืม อืม
ตัวนั้นเนาะ
ครับ
เสียดายอยู่ดิเสียดาย
ครับ
เอาเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ท่านผู้ชม
อยู่ดิ
โอ้มาแล้วแม่นบ่ครับนี่
มาค่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมา
มา
เพิ่นว่าศูนย์ทั้ง
ฮ้อนๆเลย
มาหอนๆทั้งไข่ทั้งศูนย์ทั้งศูนย์ศูนย์
ไห้ทั้งศูนย์ เพิ่นว่าศูนย์นี่จะบ่มาแค่งวดเดียว
เพิ่นว่าศูนย์สิบ่มาเทงวดเดียวว่าซั่น
ครับ
งวดนี้คือมากลับมาคือเก่า
เพิ่นว่ามันต้องกลับมา
เอา
อืม
ดึงกลับมาให้ได้ว่าซั่นเพิ่นเว้า
โทรมาให้ทั้งศูนย์นั่น
ครับ
เพิ่นว่าบ่ต้องรอให้ก่อนหมู่เลย
แม่น
ทั้งไฮเลขทั้งศูนย์
ทั้งศูนย์เพิ่นเพิ่นเสียดาย
ทั้งศูนย์เจ้าของบ่มีจัก
<laughs> ครับ
นำละ
ตัวเนาะเสียดาย
ผม
อืมมันเสียดาย
เนาะ หาแล้วก็หาหยังก็บ่หาเนาะ
ครับ
หาสามเป็นคนที่บ่
ห้าศูนย์ก็
แม่นอยู่กันหาศูนย์นี่อายะ
อันเนี้ย
อ่า
อายะเลย
ได้เฮทั้งประเทศห้าศูนย์
ทั้งเป่าอีกเด้งบ่ได้เป่า
อันไปพ้อกันกับเบาเถาอยู่อันนี่เนาะ
อยู่ปะอยู่ปั๊มอ่า
อยู่ปั๊มเพิ่นไปนำหาศูนย์เติมอีก
โอ้ยเบาเถ่าแล้วเราจนยุ่งสีเนาะเมื่อคืนนี้ <laughs> เรานอน
ไว้อารมณ์แล้ว
สลบคอพับเลยเมื่อคืน
เอา
ครับ
ก็ครับ
ค่ายเครียดพี่น้องนะครับผมเอาเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้
ค่ะ
สิตลอด
เอาเจมือนี้ว่าไปวัดบ่ครับผม
มืออื่นจ้า
มืออื่นเนาะเอามืออื่น
มืออื่นมือนี้บ่สะดวกเพราะว่าเจต้องเคลียร์เงินเลขเงินลอตเตอรี่เพิ่น
จังไปถวายเทียนพรรษาน้ำเขาพรรษาพอดี
มืออื่นค่ะมืออื่น
ไปวัดป่าบ่ครับ
อาจจะไปวัดป่า
ค่ะวัดป่า
ตอนเช้า
เฮ้านี่แหละตอนเช้า
ตอนเช้าไปน้ำ
โอเคเดี๋ยว
คิดว่ามือ
กันบ่ล่ะ
มื้ออื่นสิมานำ
อื่นนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อื่นจะมานี่แหละเพราะว่า
เพราะว่า มีความตั้งใจว่าจะไปมืออื่นมือนี้บ่สะดวกเพราะว่าเขาต้องเคลียร์อีหยัง
แมน แมนครับ เคลียร์หลายอย่าง
หลายๆอย่าง
ครับผม
เพราะว่ามื้อนี้ก็จะเอารถเข้าศูนย์
นั่นบ่าวเฒ่าก็จะเข้าศูนย์
มืออื่นถอยรถใหม่เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถใหม่
อย่าไปถอยตามประตูอีกเด้อล่ะ ถอยรถใหม่ล่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมือรอรอเบิ่ง
มืออื่นรอ
รอถ้า
รถใหม่
รอมึง
ครับ
ถ้าถ้ารอเบิ่งรถใหม่บ่าวเฒ่า
รถใหม่บ่าวเท่าถอยมา
โอ้เพิ่นให้มาสำรองบอกค่ะ
โอเค
ถอยไหมแหละนะครับผม
อันนี้
ให้ให้ตีเลขกันว่าไปทะเบียนรถเนี่ย
โอ้โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
<laughs> บอเอาเอา
ถอยรถ
เบิ้งนี่ครับท่านผู้ชมถือเอานี่ครับจากนครพนมนะพี่น้องเนาะ
เอาถือถือถือ ครับ
ครับ อ่า นี่ครับสิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวิ่ง
ศูนย์
วิ่งศูนย์ศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดบอต้องรอนั่น ครับ โมโหแล้วเพิ่นว่า
แมน
ปล่อยก่อนใครเลย
ครับ ไม่ไม่ต้องรอช้าเลยนะครับผม
นะครับก็ถือว่า ก็ดีเนาะครับเพิ่นบ่ต้องรอเลขถือว่าเอฟซี
ครับ ครับผม
ก็เห็นว่าเลขเพิ่นให้ตั้งตองวดเนาะครับเพิ่นมักตัวไหน
มันสิเป็นจังสีตาใด
อืม
ครับ
ครับ คือเพิ่นมั่นใจเพิ่นก็ส่งมาให้เลยแม่นบ่เจ
ค่ะเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะ
ครับ อืม
ถือบ่ถือเพิ่นก็บ่เพิ่นก็สิเป็นจังซี่ตลอดแต่ว่าคันมันเข้าก็ดีจังซี่นะคะ
อ่า
ครับ
ก็อยากให้นั่นแต่ว่าคันก็บ่แม่นว่าโอ๊ยเจ้ลอตเตอรี่เลขบ่ถือก็ยังมาอันนี้แต่ว่าเฮาก็อยากแบ่งปันมาถ้ามันเข้า
ครับ ครับ
มันพลาดเที่ยเดียวนี่ล่ะค่ะมันบ่มีเลย
โอ้ถ้ามันเข้าตลอดไหลเจแล้วก็อยู่บ่ได้ล่ะครับท่านผู้ชม มันก็มีงวดบ่เข้าแน่ล่ะเนาะ
เออ แม่นครับ
ปกติ
พี่น้อง
ผม
ของเฮาล่ะค่ะ
อืม ครับ
มันก็เข้ามาเล็งๆเนาะเข้ามาสาม
เออ
อืม
สาม
สี่งวด
ผู้เอาเอา
สี่งวด
ครับ
เอาถือนี่โอ้ยเนาะ
เออ
แม่นครับ
แต่ว่าเลขวิ่งเข้ามาตลอดค่ะ
มาตลอดมาตลอด
เลขวิ่งทั้งปี
ครับ
ของของจากนครพนมเพิ่นนี่เพิ่นก็ยังงงว่า
ครับผม
โอ้
มันพลาด
อืมหลุดได้จังได๋สั่นเพิ่นว่า
มันหลุด มันก็มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะค่ะ
ครับ
อืม
ทุกอย่างล่ะค่ะแต่เจก็ยังนอกเนาะ
เอาอั่นเจ้ลอตเตอรี่ไปหาอยู่บ้านคือจั่งว่ามันมีหยังเลขสามมานำอยู่ ของอิหยัง
อัด
ของเมืองจีน
ของเมืองจีน
โอ
เพิ่
แต่ว่า
้
นเพิ่นบอกว่าเด่นสาม
ครับ
วิ่งสามมันในวิ่งสาม
โอ้
วิ่งสาม
เห็นว่าไปหาอยู่บ้านเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับผมได้ถ่ายคลิปแต่ว่า
อืมไปไปเงี้ยนักเรียน
หลานสาวเพิ่นตัว
เออ
งวดที่แล้วไอ้ก็ยังลงอยู่ถูก อ่า ลงไอ้ห้าสามศูนย์
ครับ
โอ้มาออกตัวเก้า
แม่นแต่ว่ามันเปลี่ยนจากศูนย์เป็นสี่ซื่อ
สาม เอ็นศูนย์สี่อืม
ครับมันออกตัวเก่าเขาก็ว่าอยู่นะครับ
อ่า
ว่ามันสิออกตัวเก่าแต่ว่าตัวเก่าย้อนหลังไปประมาณงวดสองงวดนี่แหละเพิ่นว่าครับ
อืม อืม
แมน
เนาะ
แต่บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใด
พากันมักหลาย
บัดสุดท้ายมาหาสามซ้ำโอ้
อืม คิดว่าอยุทะเบียนรถคิดว่าอยู่
ผม ครับหาสามตัวเนาะ
อ่าสามหาศูนย์บ่าวเฒ่าได้อยู่ที่พี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ตัดสองตัวลอตเตอรี่ก็ได้ไว้ตั้งหลายใบ
อัน
อืม
ผมสอบตั้งแต่หนึ่งหนึ่งแล้วล่ะ
อืมแม่สอกกัน
แมน แมน
พี่หลี
นั่งนิ่งเพื่อนดิ
ครับ
เพราะแต่ว่าหนึ่งหนึ่งใดก็ได้นะให้เป็น
ครับ
แมน
หนึ่งอื่น
แมน
หนึ่งหนึ่งนี่
หนึ่งศูนย์นี่ก็ได้
เออ
นิ่งเลย โอ
นิ่งเลย
หนึ่งเลยยังมาหนึ่งเอ้าผมผมก็เลยรี่เบิ่งมัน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 
้
แมนบ่เต้
ค้างบ่สนดอกอ่ะมันคือหนึ่งสองเทียสนดอก
อ่า อืม
เอาไปเอามาคือเลขหนึ่งหนึ่งโอ้ยพากันเงียบเบิดเฮียนเมื่อวานนี่
อืม เอาเอาท่านผู้ชมเอาเจ
เงียบ เจลอตเตอรี่
ครับผม
ลอตเตอรี่
เงียบ
อันหนามาพี่แคปให้เพื่อนแน่เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอพี่น้องนะครับ จากนครพนมครับเพื่อนว่า ให้พร้อมความโมโห โมโหไปเลย
แม่น ศูนย์แห้ง
ครับ
ศูนย์แห้งมันมา
ผู้โทรกับศูนย์ผู้รับกับศูนย์
<laughs>
มันต้องศูนย์มาสั่นเพิ่นว่า
เอาครับขอบคุณเจลอตเตอรี่ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จากนครพนมด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณ
ครับผมขอบคุณหลายๆคร
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งัช่องทุกท่าน
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแคปหน้าจอเด้อครับ